มาครับผมพี่น้องมื้อนี้เสนอเมนู ย่างเนี่ยครับผม เสียห้องให้ครับผมพี่น้อง
เสียไปใส่
อยู่นี่แหละ โอ้ย เอาคลิปลงมาสักสองตอนหันก่อน นั่นละเอานี่ไม่ค่อย ซอย
ใส่
นี่พี่น้อง
ใส่เนี่ย
ใส่เนี่ย มาผู้เสียผู้สาว มาเสียน้ำบาวบ่อยก็บาวตีฮิต
ว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะเสียผู้สาวแล้ว
เออ พี่น้องก็เอาคือก่อนละ ชวนผู้เสียผู้สาวเนาะน่ากินเขาผู้บ่าวเด้ แก้วเพียขมๆ
หลายอย่าซอย
กับย่างเนี่ยพี่น้อง
อย่าซอยให้มันถือไอ้แล้ว
ซอยไปไหนมันจีโฟกใส่หนาหนู
อย่าปล่อยให้มันเด่นสนายเลย
เอานี่
อืม อันเดียวนะ
เออใส่ทำนี่ไปก่อน พี่น้องมึงดู แก้วเพียโอ้โห ขมๆเนี่ยนี่ PFC เอาให้นะครับผมพี่น้องผู้สาว ไปตลาดนะครับผมยูโซเพื่อนเอาให้ ขอบคุณขอบคุณครับผม ขอหันดำรวย
เป็นไง เป็นไง
แซ่บนะ เอือบแบบย่างเลยปะ
เลยในการวะ
อะไร
อืม
เอาเข้า น่ะงานเรื่องหยอกคือแล้ว ย่ำหนาวแต่ฮ้อนหอนนะพี่น้องนะ
อืม
จะว่าปะ
ยังเป็นหอนยังขึ้นหนาว
พี่น้องเอ้ย
อืม
สดง่ายผม เบิ่ง น้องน้ำมันเจ้าเพีย กับอย่างเนี่ย แซ่บ
เฮ็ดแต่เหลมสิออกจากหัวเขานี่
จังมา
จำแฮงมันสิเด่นใส่
จำแห้งหลายมันสิเด่นเส้นหนาคอย
อืม
ไม่ขมคักวะ ขมมีลิ นี่พี่น้อง ยังอีก
อืม ไหนซื้อมากินวะ เจ้ากินได้หลายนะ
กัดเลย ขมคักอีหลีใครบอกเลย บ่คือกัน <coughs> ขมคักมา
อืม อืมเจอ
ใส่ มามาพี่น้องมา เอานี่ หมูมันแซ่บนะเห็นบ่นี่ติดมัน
คุ้มใจบ่คืนเลยวะ อืม
กินเทื่อแรกได้นี่พี่น้องเอามาถ่ายคลิปถ่ายคลิปเป็นปีบ่เคยกินจักเทื่อ
เนี่ย
แม่น อย่างเนี้ยเดี๋ยว มา นี่มันต้องมันๆมาสิพี่น้องเห็นบ่ นี่ คุยแจ่วเด้ นี่ โอ้ ก็
เอา
เอาไป ติดมันน่ะไม่ดีพี่
อืม
สุด ลมแม่งกับบ่พัดได้เนาะ
อืม ยามมื้อคืนมันคือต่างกันใช่ปะ
อ๋อเปิดร้านแซ่บที่สุดเลยเนี่ย
อืม
กูจิมื้ออื่นเขาบ่เอื้อมให้ฮอดนะเขาใช้ได้เกลือแล้วก็แล้ว
เปิดร้านตั้งชื่อร้านไหม ตั้งชื่อร้านไหม
ตัก เราว่าใช้จุบ่
กินเรื่องไห้ เสือห้องไห้ดีว่ะ แซ่บ
ขัดย่างไปอีกจักหน่อยนึงยำยากก็ได้บ่เลย
อืม
นั่นพอดีครับ สุกแบบพอดี
อืม โอ้แซ่บนะ แค่นี้
สวยครับแม่
อืม
อืม อืม
อืม
ยำกบกบนะจับนะ ยำพังครัวก็ไม่ได้ห้ามนะ เก็บเงียก
งูเสือของไห้ของเทียม มันกินนึงไห้ เดี๋ยวจะกินเผ็ดคือเพื่อนเป็น อืม
เอาละ
อืม
กินลังไหมเอา คลิปมันเงา โอเคผมพี่น้องไว้จากได้สุภาพขอโทษขออภัยน้ำเด้อนะครับผม ถ้ารับผู้ใดมักผมก็ทักมาผมได้นะครับผมพี่น้อง <laughs> ว่าเล่นว่าเล่นสำหรับใครที่มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้วันทุกคนนำมนต์นำนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้มีอย่างไรผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ